สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คลื่นใต้น้ำกำลังโถมเข้าใส่ฮุนเซนและครอบครัว การเดินหมากเกมที่ผิดพลาด รวมถึงปากที่เสียของฮุนเซนกำลังจะพาเขาและครอบครัวล่มสลายลงในอีกไม่นาน คนไทยหลายคนไม่เคยรู้เรื่องภายในกองทัพของเขมร แต่วันนี้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าสถานการณ์ของฮุนเซนผู้นำเขมรในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากการปราศัยหาเสียงของฮุนเซนต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพและคณะรัฐมนตรีภายในพรรคของเขาเอง ตอนหนึ่งที่ฮุนเซนกำลังพูดอยู่นั้น ก็ได้หันหน้าเกลียวกลับมามองดูคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพของเขา และแน่นอนว่ามีพลเอกเตียบันนั่งฟังอยู่ด้วย ฮุนเซนพูดอย่างคนขี้คุยว่า หากเขมรไม่มีเขาเป็นนายกรัฐมนตรี ป่านนี้ประเทศเขมรคงโดนประเทศอื่นๆยึดเอาไปหมด และเขมรคงไม่เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ และส่งสายตาดูเหมือนจะเยาะเย้ยใส่เหล่าผู้บัญชาการแม่ทัพของเขา และฮุนเซนอย่างขี้คุยต่ออีกว่า เขามีความปรารถนาแรงกล้าที่จะยึดเอาทรัพย์สมบัติของเขมรกลับคืนมาทั้งหมดจากในดินแดนของไทย และยังมีการพูดถึงการยึดคืนเอาดินแดนของตนเองจากเวียดนามด้วย คงหมายถึงเกาะกรูดของประเทศไทย และเกาะฟูกวักของเวียดนามในการปราศัยของเขา มีคลิปคำพูดของเขาหลุดออกมา และฮุนเซนพยายามไล่สั่งปิดทั้งหมด แต่สายเกินไปแล้ว คำพูดและความปรารถนาของฮุนเซนล้วนทำให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพของเขาเกิดความเอื่อมระอากันหมด แทนที่จะคิดจะสร้างประเทศให้เจริญรุ่งเรือง แต่นี่กลับมีแนวคิดจะนำสงครามเข้ามาสู่ประเทศเขมรซะงั้น การที่ฮุนเซนนำพลเอกฮุนมาเน็ตลูกชายของตนเองไปเข้าพบสีจิ้นผิงที่กรุงปักกิ่งแบบเงียบๆ แทนที่จะเป็นพลเอกเตียบันที่มีตำแหน่งสูงกว่าลูกชายตนเองจึงทำให้เกิดความร้าวฉานขึ้นอย่างรุนแรงระหว่างกองทัพเขมรกับคนในตระกูลของฮุนเซน ว่านี่คือมหกรรมคิดผูกขาดอำนาจของตระกูลตนเองแต่เพียงผู้เดียวในประเทศเขมร อย่างไรก็ดีข่าววงในแจ้งว่าการนำฮุนมาเน็ตลูกชายของตนเองไปเยือนสีจิ้นผิงที่กรุงปักกิ่งนั้นปรากฏว่าสีจิ้นผิงไม่ปลื้มใจเอาเสียเลย เพราะสีจิ้นผิงต้องการพบกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเขมรมากกว่า นั่นก็คือพลเอกเตียบันที่พูดคุยในเรื่องของการวางแผนสร้างกองทัพในเขมรให้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสีจิ้นผิง ไม่มีนโยบายนำจีนเข้าไปเป็นประเทศคู่ขัดแย้งกับประเทศไทยและเวียดนามตามที่ฮุนเซนร้องขอไปและไม่มีท่าทีจะสนับสนุนฮุนมาเน็ตให้ขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนพลเอกเตียบันเพราะสีจิ้นผิงมองเกมขาดว่า หากทำตามฮุนเซนแทนที่จีนนั้นจะได้ผลประโยชน์แต่จะกลายเป็นการสร้างความร้าวฉานขึ้นมาในกองทัพเขมรและอาจจะเกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองอีกครั้งและจีนจะถูกมองว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับมวยไทยกำเนิดมานับเป็นพันปีแล้วแต่ไม่มีจารึกในปราสาทหินแต่ทะลึ่งเสือกรู้ว่ามวยไทยกำเนิดมาเป็นพันๆปีทั้งๆที่ตนเองก็เป็นคนเชื้อจีนพูดไทยก็ไม่ชัด ดันมารู้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยได้ดีกว่าคนไทยอีก แต่ดันทะลึ่งไปเชื่อว่ามวยเขมรกำเนิดมาเป็นพันปีที่มีหลักจารึกในปราสาทหิน ในปราสาทหินแค่มีภาพสลัก คนเอาเท้ายกใส่กัน กอดรัดกันแต่ภาพปราสาทขนาดใหญ่เกือบทั้งหมดนั้นกลับเต็มไปด้วยหินแกะสลักเรื่องราวอวตารของพระนารายณ์ที่ เป็นศาสนาฮินดูพราหมณ์ ที่มีกองทัพทั้งยักษ์ลิงและกองทัพของพระรามพระลักษณ์ แต่โปรโมเตอร์มวยเจ๊กแก่ๆคนนี้กลับไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของเรื่องราวการอวตารพระนารายณ์ที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมขยายไปทั่วเอเชียและอาเซียนแต่กลับไปเชื่อว่าภาพสลักหินคนยกเท้าใส่กันคือต้นกำเนิดของมวยเขมรซะงั้น ประเด็นคือไอ้หมอนี่มันก็แค่คนโลภมากก็เท่านั้นหารายได้ใส่กระเป๋าตนเองเท่านั้น โดยไม่ได้สนใจว่าพวกเขาอพยพมาหากินบนผืนแผ่นดินไทยจนร่ำรวยหาเงินอย่างเดียวไม่ได้สนใจความเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของไทยสักอย่างสมัยก่อนไม่เคยมีมวยเขมรกับมวยลาวมาต่อยในสังเวียนเวทีขึ้นชื่อของไทยสักคนจนมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการจัดโปรแกรมมวยให้ดูเป็นนานาชาติโดยการเอานักมวยฝรั่งนักมวยอาหรับนักมวยเขมรนักมวยลาวพม่าและเวียดนามมาต่อยในเวทีให้ดูเป็นสากล และเห็นผู้ชมชอบกันมาก ที่เห็นนักมวยไทยต่อยนักมวยต่างชาติชนะบ่อยๆ และหลังๆก็มีนักมวยต่างชาติสามารถเอาชนะนักมวยดังของไทยได้จนเป็นที่นิยมไปทั่วโลกสปอนเซอร์ก็เข้ามาเยอะนักมวยก็ได้ค่าตัวสูงขึ้นมาก จนเกิดแฟชั่นค่ายมวยไทยไปเปิดสอนในหลายประเทศเพื่อส่งนักมวยมาส่ง ในรายการดังของประเทศไทย และคนที่ได้ประโยชน์อย่างมากก็คือโปรโมเตอร์ที่จัดมวยขึ้นในแต่ละครั้ง มันจึงไม่แปลกที่โปรโมเตอร์เจ๊กแก่ๆคนนี้จะออกมาเชียร์มวยเขมรว่ามีชาติกำเนิดมาเป็นพันๆปี และมีหลักฐานที่สลักในปราสาทหิน เจ๊กมันก็คือเจ๊กอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ รู้ทั้งรู้ว่าค่ายมวยไทยในเขมร มันเริ่มผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง มีการส่งเสริมให้คนเขมรกับคนลาวฝึกมวยไทยกันเยอะๆ เพื่อจะได้นักมวยมาแข่งในรายการของเขานี่เอง พวกโปรโมเตอร์หิวแสงในขณะเดียวกันก็ส่งนักมวยไทยกากๆหรือวัยแก่ชรางำเหงือกที่หมดสภาพแล้วไปชกที่เขมร โดยมีสปอนเซอร์ที่เป็นเจ้าของที่มีนิสัยไม่อยู่กับร่องกับรอยให้กับเขมรมาตลอด รู้ทั้งรู้ว่าเจตนาของฮุนเซนต้องการที่จะเคลมมวยไทยไปเป็นของเขมร สปอนเซอร์เจ้านี้ก็นิ่งเงียบ ทั้งที่ก่อนหน้าที่จะรวยมาเท่าทุกวันนี้ นั้นปากก็บอกแต่รักประเทศไทย วัฒนธรรมไทยของกูห้ามแตะ ใครเอาทรัพย์สินของไทยไป มันต้องเอามาคืน แต่ปัจจุบันคือรวยแล้ว กูเลยเงียบดีกว่า เขมรกับลาวเพิ่งมาฝึกมวยไทยแค่เพียงไม่กี่ปี เพื่อจะนำมาขึ้นชกในเวทีมวยไทย เพราะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและมีสปอนเซอร์โฆษณาเข้ามามาก วันนี้เขมรจะเคลมเอามวยไทยไปเป็นกุนขแมร์ คนไทยเลยต่อต้านอย่างหนัก เพราะเอากฎกติกาของมวยไทยไปใช้ทั้งหมด การต่อสู้เหมือนมวยไทยทุกอย่าง เพราะส่วนใหญ่นั้นก็มาฝึกจากค่ายมวยในประเทศไทยเสียส่วนใหญ่ วันนี้ฮุนเซนเลยคิดการใหญ่ เมื่อเห็นโปรโมเตอร์มวยไทยนำนักชกเขมรเข้ามาชกในเมืองไทยกันมาก เพราะมีคนดูกันมาก โปรโมเตอร์ก็มีรายได้เข้ามามากไปด้วย จึงคิดแผนตื้นๆด้วยการเคลมมวยไทย มันเสียเลย เอากฎกติกามวยไทยทั้งหมด แต่เปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ นักสู้แห่งเขมรแทน เมื่อเอานักมวยกากๆจากประเทศไทยไปชกในเขมรให้แพ้มวยเขมรบ่อยๆ กุนขแมร์ก็จะดังไปทั่วโลกเอง หลังมีการต่อสู้แผนอพยศของฮุนเซนจากคนไทยทั้งประเทศ หากไม่มีนักมวยเขมรกับนักมวยลาวขึ้นชกโปรโมเตอร์ก็กลัวขาดทุน กลัวคนจะไม่เข้าไปชมกันเยอะเหมือนเมื่อก่อน โปรโมเตอร์มวยเจ๊กแก่ๆ ก็เลยสิ้นคิดแบบง่ายๆว่า มวยเขมรมันมีมานับพันปีแล้วนะ ถ้าคนไทยไม่ยอมฮุนเซน ผมขาดทุนยับเยินแน่นอน ความคิดของคนที่โลภมาก ไม่เคยคิดหวังดีต่อแผ่นดินที่ตนมาอาศัยอยู่กินแบบสบาย แนวคิดจึงไม่ต่างไปจากเขมรแบบฮุนเซน คือทรยศหักหลังผู้มีพระคุณได้ตลอดเวลานั่นเอง สมัยก่อนไม่มีมวยลาวกับมวยเขมรมาชกในเวทีดังๆ ก็ไม่เห็นมีพวกมันดิ้นกันตายสักคน แต่พอคิดว่าจะเสียผลประโยชน์ สันดานเจ๊กบวกเขมรมันเลยอุบัติขึ้นมาในทันที ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ